If your ma's anything like you here, she'll keep fighting till we find her.
I hope so. It's just hard to believe this is all really happening.
เอาจริงๆ เดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ย ใครเล่นเกมครบ ผมนับถือมากๆ ที่ไม่ใช่แค่เกมใหญ่ออกเยอะ แต่หลายๆเกมก็ออกมาแล้วดีเกินคาดอีก คงไม่ต้องพูดว่าเกมอะไร ที่สำคัญคือทุกเกมกินเวลาชีวิตทั้งนั้น แต่ถ้าใครไม่ถูกจริตเกมเดือนที่แล้วก็มาลองดูเกมร้อนๆ ประจำเดือนร้อนๆ อย่างเมษากัน ว่ามีเกมอะไรที่ Console Gamer Station รอคอยอยู่บ้างใน ห้า อันดับเกมใหม่น่าเล่นประจำเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า อันดับที่ ห้า Post Trauma พัฒนาโดย RED SOUL GAMES จะจำหน่ายโดย Raw Fury
Are you hurt?
หากคุณเป็นแฟนเกมอย่าง Silent Hill Evil Within หรือ Resident Evil ในยุคแรกๆ เมื่อได้เห็น trailer เกมนี้แล้ว ก็คงคิดในใจว่านี่มันคือผลรวมของเกมที่กล่าวไป ทำให้แน่นอนว่าเกมนี้จะเป็นแนว Survival Horror ผสมจิตวิทยา ซึ่งเราจะได้เล่นเป็นโรมันนายสถานีรถไฟที่ตื่นขึ้นมาในมิติสุดหลอน ส่วนของ gameplay นั้นจะมาในแบบ Fixed Camera ทั้งสำรวจแก้ปริศนาและต่อสู้กับศัตรูสุดวิปริต กับงานภาพที่น่าอึดอัด สยอง และสมจริงด้วย Unreal Engine ไฟว์ ก็มาดูกันว่าทีมงานเล็กๆจากสเปนจะฝากผลงานใหม่ให้กับช่องนี้ได้หรือเปล่า แต่คิดว่าแฟนๆเกม Survival Horror สมัย พี เอส วัน เห็นภาพแล้วก็ต้องอยากเล่นแน่นอน
You think you can escape what you
Post Trauma ลงให้กับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X Series S และ PC กำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า อันดับที่ สี่
We all know why the walls around our capital exist.
Mandragora Whispers of the Witch Tree
This world
พัฒนา โดย Primal Game Studio จะจำหน่ายโดย
fell to the forces of darkness.
Knights Peak
Its light is replaced by shadows and the terrors that lurk.
อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ ถ้าจะบอกว่ามีเกมแนวโซลที่เล่นแบบ ทู ดี Side Scroll แต่ Mandragora ก็ยังดูน่าสนใจอยู่ดีด้วยงานอาร์ตที่วิจิตรงดงาม แต่ก็มืดมนโหดร้ายตามแบบฉบับ Dark Fantasy โดยเราจะได้สร้างแล้วก็เล่นเป็น The Inquisitor หรือเจ้าหน้าที่สอบสวนทางศาสนาจาก หก คลาสหลักออกเดินทางต่อสู้กับบรรดาสิ่งมีชีวิตที่เหมือนหลุดมาจากฝันร้าย ด้วยอาวุธและไอเทมมากมายที่สามารถ craft ได้ และแน่นอนว่ามาพร้อม gameplay สุดโหด สไตล์ Dark Souls นอกจากนั้นทีมงานยังบอกว่าตัวเกมจะเต็มไปด้วย location แล้วก็ความลับที่ซ่อนอยู่มากมาย เอาเป็นว่าสาวก Souls-like ที่ชอบเล่นแนว ทู ดี Action ด้วย เกมนี้ก็ไม่ควรพลาดเลย Mandragora Whispers of the Witch Tree ลงให้กับเครื่อง ps5 Xbox Series X Series Nintendo Switch และ PC กำหนดวางจำหน่ายวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า
Inquisitor, a word in private.
Southtown, a city of wild ambition, a city where legends are made.
อันดับที่ สาม
Here, vengeful wolves fought against fate and won.
Fatal Fury City of the Wolves พัฒนา และจัดจำหน่ายโดย
But fate
SNK
has now, twenty-five years later, are you ready to rock the city once more?
ไม่น่าเชื่อว่าแฟนๆ Fatal Fury หรือ Garo Densetsu จะได้เห็นเกมนี้ออกภาคใหม่อีกครั้ง ที่นึกว่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งเกม fighting จาก SNK ของยุค เก้าสิบ ที่ตายไปตามกาลเวลาที่ภาค City of the Wolves นี้ก็ห่างจากภาคหลักก่อนหน้า Mark of the Wolves กว่า ยี่สิบหก ปี แต่ก็ต้องบอกว่าแฟรนไชส์นี้เต็มไปด้วยคาแรคเตอร์ที่โดดเด่น และเราก็ยังได้เห็นพวกเขาไปโผล่ในซีรีส์อื่นๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเทอร์รี่และแอนดี้โบการ์ดและที่ดังที่สุดก็คงเป็นนินจาสาวสุดเซ็กซี่อย่างไมชิรานุยซึ่ง roster ของภาคนี้ก็เริ่มมาที่ สิบเจ็ด ตัวละครที่มีตั้งแต่หน้าเดิมๆ และตัวละครใหม่ๆ แต่ที่เด็ดที่สุดก็น่าจะเป็นการนำเอาคริสเตียโน โรนัลโด นักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์มาเป็นหนึ่งในตัวละครด้วย ส่วนการเล่นหลักๆ ก็นำเอามาจากทั้งภาคก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ สอง ระนาบที่สามารถสลับไปมาได้ แล้วก็เพิ่มระบบใหม่ที่เรียกว่า Ref System ที่จะมีแบ่งเป็นหลายๆชนิด เอาเป็นว่าสาวกเกมนี้ที่ยังพอมีแรงเล่นอยู่ หรือแฟนๆ เกม ทู ดี Fighting จากเครื่อง Neo Geo เห็นเกมนี้แล้วก็น่าจะอยากหาจอยอาร์เคดมาควงกันอีกสักครั้งแน่นอน Fatal Fury City of the Wolves ลงให้กับเครื่อง ps5 ps4 Xbox Series X Series และ PC กำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า
Rev it up! Your legend begins now! Fatal Fury, City of the Wolves.
I've been having nightmares.
อันดับที่ สอง
Being out here isn't what I expected.
Clair Obscur Expedition 33 พัฒนาโดย Sandfall Interactive จะจำหน่ายโดย Kepler Interactive
Legacy can take many forms, right?
หากดูแค่หน้าเกม สิ่งแรกที่นึกออกก็คงจะเป็น เอ้ย นี่มัน Persona ในโลก Western Fantasy กราฟิกสมจริง ที่จุดเด่นก็น่าจะเป็นงานภาพที่สวยงาม setting แบบ Dark Fantasy ที่แปลกตาสุดๆ และ gameplay ที่เป็น Turn Based ใส่คำสั่ง แต่มีระบบ Quick Time Event เพื่อกดปุ่มให้ตรงจังหวะเข้ามา ส่วนเรื่องราวนั้นก็จะเล่าผ่านสมาชิกทีมนักสำรวจ Expedition สามสิบสาม ที่มีภารกิจในการตามหาจิตรกรมรณะที่จะตื่นขึ้นมาเพื่อวาดตัวเลข และใครที่มีอายุขัยตรงกับตัวเลขนั้นก็จะถูกคำสาปแล้วก็ตายไป ที่ถือว่ารวมๆแล้วก็นำเอาหลายๆอย่างที่น่าสนใจเข้ามาด้วยกัน ใครที่ดูแล้วโดนเส้นก็รอเล่นกันได้ ที่สำคัญก็คือลง Game Pass Day วันอีกด้วย
Is that a kestrel?
I still can't believe they exist.
Clair Obscur Expedition 33 ลงให้กับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X Series และ PC วางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า
And one of us stands, our fight is not over.
และก่อนจะไปชมอันดับแรกเดี๋ยวเรามาพักดูบรรดา Honorable Mentions กันก่อนว่าเมษาสุดร้อนของปีนี้ยังมีเกมอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง
This isn't just my adventure, Luna. It's ours.
Honorable Mentions เกมแรกเป็นเกม High Speed Action จากทีมงานอินดี้ที่ชื่อ Caracal Games และจะจำหน่ายโดย Dear Villagers กับเกม Star Overdrive ที่เกมนี้ก็ได้ไปโผล่ใน Direct ของ Nintendo ด้วย ที่ก็ดูน่าสนใจทั้งคอนเซปต์ที่เราจะได้ขี่ Hoverboard ผจญภัยแบบรวดเร็วบนดวงดาวขนาดมหึมา ที่นอกจากส่วนของการเดินทางที่เราจะได้ผสมการขี่เข้ากับการเล่นท่าต่างๆผ่าน Hoverboard แล้ว จะมีส่วนของการต่อสู้แก้ปริศนาแล้วก็อัปเกรดสิ่งต่างๆด้วย และที่น่าสนใจอย่างก็คืองานภาพของเกมที่ผสม comic แล้วก็อนิเมะแบบญี่ปุ่น ออกมาเป็นกราฟิกแบบ cel shade ได้อย่างสวยงาม ใครที่ดูแล้วสนใจก็ลองหามาเล่นดูได้
You just need to trust your hoverboard.
Star Overdrive ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch และ PC วางจำหน่ายวันที่ สิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า
Fun.
อีกหนึ่งเกมขอพูดสั้นๆ เพราะว่าเป็น อี พี ที่สอง หรือในเกมเขาใช้คำว่า Tape ทู ของ Lost Records Bloom and Rage โดย Don't Nod
I've been trying to remember something just out of reach.
ที่ อี พี แรกเปิดให้เล่นไปเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมา ที่บอกเลยว่าใครที่เล่นเทปแรกไปแล้ว จะตั้งตารอเล่นเทปสองอย่างใจจดใจจ่อแน่นอน ตั้งแต่การปูเรื่องมาได้อย่างน่าสนใจ น่าติดตาม งานภาพที่งดงาม แม้จะมีปัญหา performance เยอะไปสักหน่อย เอาเป็นว่าใครที่ซื้อเทปหนึ่งไว้ หรือใครที่มี พี เอส Plus Extra Deluxe เนี่ย ก็รอเล่นกันได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้เล่น อี พี แรกก็แนะนำให้รีบๆซะ
I'm making a documentary. Sorry, are you rolling?
Lost Records Bloom and Rage Tape ทู ลงให้กับเครื่อง พี เอส ไฟว์ Xbox Series X Series และ PC กำหนดปล่อย อี พี สอง ในวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่า Honorable Mentions เดือนนี้น่าเล่นอยู่นะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าอันดับหนึ่งของเดือนจะเป็นเกม อะไร
See this?
Whew. It is really picking up out there. Did you pack everything?
อันดับที่หนึ่ง
Mama, this ain't my first hurricane. I know what to do.
As long as you didn't forget the
Flashlights and batteries.
South of Midnight
Oh, shoot, we got five minutes. Let's go.
Won't be rushed if you didn't.
พัฒนาโดย Compulsion Games จำหน่ายโดย Xbox Game Studios สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของเกมนี้น่าจะเป็น Art Style แล้วก็การนำเสนอที่ทำออกมาคล้ายๆกับแอนิเมชันแบบ Stop Motion บวกกับ setting แบบ Latin American Gothic แบบอเมริกันทางใต้ที่ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ ที่เราจะได้เล่นเป็นฮาเซลในการออกเดินทางหลังจากบ้านเกิดของเธอถูกพายุเฮอริเคนทำลายล้างไป และถูกดึงเข้ามาสู่โลกที่เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับจากตำนานพื้นบ้าน ส่วนการเล่นก็จะเป็นแอคชั่นผจญภัยใช้ความสามารถกึ่งเวทมนต์ทั้งต่อสู้แล้วก็เดินทาง รวมไปถึงแก้ปริศนา และยิ่งบวกกับดนตรีแบบคันทรีหน่อยๆ ก็ยิ่งทำให้เกมนี้ดูน่าเล่นขึ้นมากๆ ที่สำคัญก็คือลง Game Pass Day วันอีกด้วย
It ain't every day I hear about a new weaver such as yourself.
What are you talking about?
South of Midnight ลงเป็นคอนโซล Exclusive ให้กับเครื่อง Xbox Series X และ S และลงให้กับ PC ด้วย วางจำหน่ายวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า
It's here, it's on.
เป็นไงกันบ้างสำหรับใครที่มี Game Pass ไม่ว่าจะบน Xbox หรือ PC เดือนนี้จุใจแน่นอน ส่วน พี เอส Plus ก็มีเกมที่ผมรอคอยอยู่เช่นกัน เรียกได้ว่าบริการ Subscription ยุคนี้แข่งกันสนุกเลย ปัญหาอย่างเดียวก็คือจะเอาเวลาที่ไหนเล่น ก็หวังว่าหยุดยาวๆช่วงสงกรานต์เกมเมอร์จะเคลียร์กันทันนะ ส่วนเกมเดือนพฤษภาจะหนักขนาดไหนก็รอติดตามกันได้ และนอกจากทั้ง ห้า อันดับบวกกับ Honorable Mentions ที่อยู่ในคลิปแล้ว เดือนนี้ยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย โดยสามารถดูรายชื่อเกมทั้งหมดได้จากใน description ส่วนเกมใน list ตรงกับใจหรือเปล่า รอเกมไหนอยู่ โดนกันไปกี่เกม หรือมีเกมอื่นๆ แนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สุดท้ายก็อย่าลืมกด subscribe CONSOLE GAMER STATION เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม รีวิวเกมใหม่ๆ หรือกดจอยใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิกที่จะได้รับ wallpaper สวยๆ แจกทุกเดือน และสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย ขอบคุณครับ
It's your life now. You're gone. There's no tomorrow.